Many, many.
Yeah.
Bye.
ฮังบักใหญ่เดี๋ยวเฮาสิเลื่อยค่ะ ให้มันตกเนาะ เดี๋ยว โอเค
What I cut.
โอเค สวัสดีจ้าพ้อกันกับพ่อใหญ่ฝรั่งอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งสิไปเอามิ้ม
ผึ้ง
ไปเอาผึ้งมาสั่น
ผึ้ง
โอเค เดี๋ยวตามเพิ่นไปเลยเนาะค่ะ อ่า ตอนนี้เฮากลับมาถึงแล้วเนาะจ้ะนั่นก็คือผึ้งอยู่ต่ำๆเองเนาะค่ะ เดี๋ยวเอ่อเฮาจะเอานี่ไปห้อง แล้วก็จะเลื่อย ดูสิอยู่ต่ำๆเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาจะเอาโดยการเลื่อยค่ะ
Many, many.
Yeah, I can make I can make you take video.
Bye.
อือหือเดี๋ยวเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาเอาอันนี้ห้องไว้แล้วเนาะค่ะ เอาถาดห้องห้องไว้แล้ว ห้างบักใหญ่ เดี๋ยวเฮาสิเลื่อยค่ะ ให้มันตกเนาะ เดี๋ยว โอเค
What I cut. What?
หืมโอเค โอเค No, no. It's okay. <laughs> โอเค <laughs>
Happy?
อือฮึ
Yeah.